ทุกคน นี่อิ๋วยืนอยู่บนพื้นน้ำนะคะ ทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วจ้า สวยมากแต่หนาวมากเช่นกัน ไม่ได้ตั้งใจมาเดินนะคะ ไม่ได้เอาถุงมือมา แบบมือแข็งมือแดงมากเลยทุกคน นี่จ้าทุกคน เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ตอนที่ทะเลสาบยังเป็นน้ำอยู่นะคะ แต่ตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งเรียบร้อยนะคะ คนก็ลงไปเดินได้ อิ๋วก็ลงไปเดินเช่นกันจ้า หลายๆ คนก็เอารองเท้ามาเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะคะ บางคนก็เอาม้าไม้มาลากเล่นนะคะทุกคน เดินลงไปแบบนี้เลยจ้ะ ปีนี้หนาวโหดมาก แต่ก็สวยงามจ้ะ ถ้ามีหิมะนี่คือยังไงก็สวย แต่ถ้าไม่มีหิมะนี่คือไม่น่าดูเลยจ้ะ หน้าหนาว ทุกอย่างเป็นสีน้ำตาลหมดเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆ ได้เห็นจ้า อ่านหนังสือพิมพ์วันนี้นะคะ มีคอลัมน์หนึ่งนะ เดี๋ยวอิ๋วจะเปิดให้ดูนะ นี่คือวันเสาร์อาทิตย์นะคะ นี่จ้า เปิดมาหน้านี้จ้าทุกคน นี่คือทะเลสาบโคนิกนะคะ ทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกที่สุดในเยอรมันนะคะ เมื่อ 20 ปีที่แล้ว คนสามารถเดินไปโบสถ์ได้เลยนะ โบสถ์ที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตกันนะคะทุกคน ดูสิ คนเดินไปได้เลย เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ทะเลสาบหลายๆ ที่ในเยอรมันก็กลายเป็นน้ำแข็งเช่นกันนะคะ อย่างที่อิ๋วไปเดินมาก็กลายเป็นทะเลสาบน้ำแข็ง คนสามารถลงไปเล่นสเก็ตได้เลยจ้ะ